ลูกชายของฉันกลับบ้านจากบ้านแม่ของเขาพร้อมรองเท้ากีฬาราคาแพงและวิดีโอเกมที่ฉันไม่สามารถจ่ายได้ความตื่นเต้นของเขาเกี่ยวกับของขวัญพ่อเลี้ยงค่อยๆจางหายเมื่อเขาเห็นอพาร์ตเมนต์ modest ของฉันฉันดูการเปรียบเทียบเกิดขึ้นในเวลาจริง เขาถามว่าทำไมเราไม่สามารถไปเที่ยวเหมือนครอบครัวแม่ของเขาฉันแก้ตัวเกี่ยวกับงานแต่ความจริงคือฉันกำลังเลือกระหว่างของชำและไฟฟ้าเดือนนี้คำโกหกของฉันรสขม ที่การประชุมผู้ปกครองครูฉันนั่งคนเดียวขณะอดีตภรรยาของฉันมากับสามีใหม่ ที่ประสบความสำเร็จพวกเขาอภิปรายเกี่ยวกับครูสอนพิเศษ และค่ายฤดูร้อนขณะฉันคำนวณวิธีจ่ายค่าอุปกรณ์โรงเรียนฉันรู้สึกมองไม่เห็น ลูกชายของฉันแสดงรถบรรทุกใหม่ของพ่อเลี้ยงที่มีคุณสมบัติทั้งหมด เขาตื่นเต้นมากแต่ทั้งหมดที่ฉันรู้สึกคือความล้มเหลวฉันจะแข่งขันกับคนที่สามารถซื้อความรักได้อย่างง่ายดายได้อย่างไร ฉันทำงาน60ชั่วโมงต่อสัปดาห์ที่คลังสินค้าแต่ค่าอุปการะเลี้ยงดูเด็ก และบิลทำให้ฉันไม่มีอะไรเหลือลูกชายของฉันไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อทำงานมากแต่เรามีน้อยฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน รายการวันเกิดของลูกชายของฉันทำลายหัวใจฉัน ทุกอย่างเป็นเทคโนโลยีราคาแพงที่เพื่อนของเขามีฉันจะทำงานล่วงเวลาเพื่อได้สิ่งเล็กๆขณะที่พ่อเลี้ยงของเขาจะได้ทุกอย่างให้เขาฉันกำลังกลายเป็นพ่อที่ผิดหวัง ฉันได้ยินลูกชายบอกเพื่อนของเขาว่าพ่อจริงๆจนคำพูดรู้สึกเหมือนการโดนตีทางกายเขาไม่พยายามจะใจร้ายเขาแค่บอกความจริงที่ทำลายฉัน หัวหน้าคลังสินค้าของฉันมิเกลสังเกตว่าฉันถูกทำให้ไขว้เข และทำผิดพลาดเขาดึงฉันไปข้างๆและถามว่ามีอะไรผิดปกติความเมตตาในคำถามของเขาทำให้ฉันแตกสลายตรงนั้น ฉันสารภาพทุกอย่างกับมิเกลความเครียดทางการเงินจากการหย่าการดูลูกชายชอบพ่อเลี้ยงที่ร่ำรวยรู้สึกเหมือนความล้มเหลวเขาพยักหน้าเหมือนเขาเคยอยู่ที่นั่นเองเพราะเขาเคย มิเกลแสดงรูปภาพให้ฉันดูเมื่อเขาเป็นพนักงานคลังสินค้าอย่าเช่นกันฉันคือคุณเมื่อ15ปีที่แล้วเขาพูดการเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาให้ฉันเห็นความหวังครั้งแรกในหลายปี เขาอธิบายว่าการทำงานเพื่อค่าจ้างรายชั่วโมงจะไม่เคยปิดช่องว่างทางการเงินกับพ่อเลี้ยงของลูกชายของฉัน คุณต้องสร้างบางสิ่งที่ทำงานเมื่อคุณไม่ทำงานเขาพูดแนวคิดนั้นปฏิวัติ มิเกลสอนฉันเกี่ยวกับอัตรากำไรของโลจิสติกฉันกำลังย้ายสินค้ามูลค่าหลายพันดอลลาร์ทุกวันแต่หารายได้แทบไม่พออยู่รอดระบบถูกออกแบบมาเพื่อให้ฉันดิ้นรน งานข้างเคียงแรกของฉันคือช่วยมิเกลกับงานส่งของล้นในช่วงสุดสัปดาห์วันเสาร์วันหนึ่งหารายได้มากกว่าเงินเดือนคลังสินค้าสัปดาห์ของฉันศักยภาพน่าตกใจ ฉันซื้อรถตู้ส่งของใช้ครั้งแรกด้วยความช่วยเหลือของมิเกลเอกสารทำให้ฉันกลัวแต่การเป็นเจ้าของสินทรัพย์แทนการใช้รู้สึกมีพลังลูกชายของฉันช่วยฉันทำความสะอาดมัน ลูกชายของฉันเริ่มตื่นเต้นเกี่ยวกับธุรกิจของพ่อแทนของขวัญพ่อเลี้ยงเขาจะถามเกี่ยวกับการส่งของของฉันและช่วยกับเอกสารพลวัตกำลังเปลี่ยน ฉันได้ลูกค้าอิสระแรกผ่านการแนะนำของมิเกลธุรกิจขนาดเล็กที่ต้องการการส่งของเป็นประจำสัญญามีค่ามากกว่าการทำงานคลังสินค้า2 เดือน ฉันลาออกจากงานคลังสินค้าเมื่อรายได้ธุรกิจของฉัน เท่ากับเงินเดือนของฉันความกลัวเป็นจริงแต่การดูความภูมิใจของลูกชายในบริษัทของพ่อทำให้มันคุ้มค่า เราชำระบัตรเครดิตใบแรกของฉันหมดแล้วลูกชายของฉันและฉันฉลองด้วยไอศครีมแทนการออกไปข้างนอกที่แพงความสุขง่ายๆรู้สึกจริงกว่าของขวัญหรูใดๆธุรกิจของฉันเติบโตเป็น3ตู้ภายใน1ปีฉัน จ้างพ่อเลี้ยงเดี่ยวอีก2คนจากคลังสินค้าเรากำลังสร้างบางสิ่ง ด้วยกันแทนที่จะแค่อยู่รอดแยกกัน ลูกชายของฉันเลือกใช้เวลาพิเศษกับฉันในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนไม่ใช่เพราะของขวัญหรือการเดินทางแต่เพราะเขาต้องการช่วยธุรกิจการเลือกรู้สึกดีกว่าการซื้อใดๆเราซื้อบ้านแรกของเราบ้าน modest แต่เป็นของเราลูกชายของฉัน ช่วยทาสีห้องของเขาและเลือกเฟอร์นิเจอร์ความภูมิใจในการเป็นเจ้าของชนะการเช่าใดที่เราเคยมี ที่งานโรงเรียนครั้งต่อไปฉันมาถึงในรถตู้บริษัทของฉันแทนที่จะกังวลเกี่ยวกับรถเก่าของฉันลูกชายของฉันแนะนำฉันว่า พ่อของฉันที่เป็นเจ้าของธุรกิจของเขา อดีตภรรยาของฉันสังเกตการเปลี่ยนแปลงในทัศนคติของลูกชายของเราต่อฉันเธอแสดงความคิดเห็นว่าเขาพูดเกี่ยวกับธุรกิจของพ่อตลอดตอนนี้ความเคารพในเสียงของเธอเป็นสิ่งใหม่ เราชำระหนี้ทั้งหมดทุกบัตรเครดิตทุกเงินกู้จากการหย่าเสรีภาพรู้สึกหนักกว่าภาระทางการเงินใดที่ฉันเคยแบก ลูกชายของฉันเข้าใจเงินแตกต่างตอนนี้เขาเห็นมันเป็นสิ่งที่เราสร้างด้วยกันผ่านงานไม่ใช่แค่สิ่ง ที่ใช้กับของเล่นการเปลี่ยนแปลง mindset เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ฉันเริ่มสอนพื้นฐานธุรกิจให้พ่อเลี้ยงเดี่ยวคนอื่นที่ศูนย์ชุมชนแต่ละคนที่ฉันช่วยรู้สึกเหมือนรักษาอีกชิ้นของอดีตที่เจ็บปวดของตัวเอง มิเกลและฉันเป็นหุ้นส่วนธุรกิจตอนนี้แทนหัวหน้า และพนักงานนักเรียนได้กลายเป็นเพื่อนร่วมงานจริงๆเขาบอกว่าฉันเข้าใจความต้องการลูกค้าได้ดีกว่าเพราะฉันจำการต่อสู้ เราไปพักผ่อนจริงครั้งแรกการเดินทางทางถนนไปยังสถานที่ทางประวัติศาสตร์ไม่มีรีสอร์ทรู้แค่การเรียนรู้และสำรวจด้วยกันลูกชายของฉันบอกว่ามันสมบูรณ์แบบเพราะเราอยู่ด้วยกัน พ่อเลี้ยงของลูกชายของฉันตอนนี้ถามฉันสำหรับคำแนะนำธุรกิจบางครั้งการกลับบทบาทรู้สึกเหนือจริงแต่พอใจเราพบความเคารพซึ่งกันและกันผ่านความรักที่แบ่งปันสำหรับลูกชายของฉัน เราเริ่มกองทุนการศึกษาสำหรับลูกชายของฉันการฝากเงินครั้งแรกรู้สึกเหมือนทำลายวงจร generational ของการต่อสู้ทางการเงินเขาจะมีโอกาสที่ฉันไม่เคยมี ธุรกิจของฉันจ้าง7คนตอนนี้ทั้งหมดพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวจากพื้นหลังคล้ายกันเราสนับสนุนลูกของกันและกันและครอบกันสำหรับงานโรงเรียนเราได้สร้างระบบนิเวศของเราเอง ฉันยังทำงานหนักแต่ตอนนี้สร้างอนาคตของเราแทนที่จะแค่อยู่รอดปัจจุบันความเหนื่อยล้ารู้สึกแตกต่างเมื่อคุณสร้างมรดกแทนการจ่ายหนี้ ลูกชายของฉันเขียนเรียงความโรงเรียนเกี่ยวกับฮีโร่ของเขาเขาอธิบายฉันไม่ว่าร่ำรวยหรือประสบความสำเร็จแต่เป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้เรานั่นมีความหมายมากกว่าความสำเร็จทางธุรกิจใดๆคลังสินค้าที่ครั้งหนึ่งเป็นคุกของฉันตอนนี้เป็นแค่อาคารที่ฉันขับผ่านทักษะเดียวกันที่รู้สึกจำกัด ที่นั่นตอนนี้สร้างเสรีภาพผ่านธุรกิจของฉันมุมมองเปลี่ยนทุกสิ่ง ลูกชายของฉันไม่เปรียบเทียบบ้านหรือของขวัญอีกแล้วเขาเปรียบเทียบความคิดธุรกิจและความฝันตอนนี้การเปลี่ยนจากผู้บริโภคไปสู่ผู้สร้างเกิดขึ้นโดยฉันไม่ผลักดัน เรายังไม่สามารถจ่ายทุกสิ่งที่เพื่อนของเขามีได้แต่นั่นไม่สำคัญอีกแล้ว เรายุ่งเกินไปสร้างสิ่งที่เราต้องการด้วยกันการคิดความขาดแคลนถูกแทนที่ด้วยพลังงานการสร้าง พ่ออย่าที่รู้สึกเหมือนความล้มเหลวเรียนรู้ว่าความสำเร็จจริงไม่ใช่การใช้จ่ายมากกว่าคู่แข่ง มันคือการรักมากกว่าสอนมากกว่าและสร้างมากกว่าพวกเขาสำหรับลูกของคุณ ตอนนี้เมื่อลูกชายของฉันกลับบ้านเขาไม่เห็นสิ่งที่ขาดหาย เขาเห็นสิ่งที่เรากำลังสร้างด้วยกันการเปรียบเทียบถูกแทนที่ด้วยความร่วมมือและนั่นคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทั้งหมด